สวัสดีครับวันนี้พบกับผมแจ๊ะแซกทุกความจริงในรายการข่าวช่องเวนะครับ วันนี้เรามาพูดถึงประเด็นหลักที่เราต้องการจะสืบหาความจริงให้ได้นะครับ กับเรื่องที่ประเด็นสำคัญใหญ่ของโลก ในการที่อุณหภูมิของโลกสูงขึ้นเรื่อยๆอย่างไม่ทราบสาเหตุครับผม และประเด็นนี้สร้างความตื่นตกใจและความกังวลใจให้กับประชากรทั่วโลกครับไม่ใช่แค่ในไทยเท่านั้น ซึ่งเรายังไม่รู้สาเหตุที่แท้จริงนะครับ แต่เราลองไปฟังสัมภาษณ์จากนักข่าวภาคสนามของเราได้เลยครับผม
ครับ ผมโจจาจานะครับ เป็นนักข่าวภาคสนามครับ วันนี้นะครับก็จะไปสัมภาษณ์ชาวบ้านครับ มาดูกันครับ สวัสดีครับ คุณคิดว่าสาเหตุที่ทำให้เกิดโลกร้อนคืออะไรครับ
อ๋อช่วงนี้ร้อนมากเลยนะครับเนี่ยร้อนกว่าปกติผมคิดว่าสาเหตุสำคัญก็ดวงอาทิตย์เนี่ยมันมองขึ้นไปก็แสบตาแล้วแค่นี้ก็ร้อนแล้วบางทีก็แบบเราปิ้งไก่ใช่ไหมเตามันก็ร้อนนี่ทำให้โลกร้อนขึ้นด้วย น่าจะมีแค่นี้แหละทำให้โลกร้อน
อ๋อขอบคุณครับงั้นเดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์คนต่อไปนะครับ ชาวบ้านแถวนี้นี่แหละครับ อ๋อสวัสดีครับ คุณคิดว่าสาเหตุที่ทำให้เกิดโลกร้อนคืออะไรครับ
อ่าสาเหตุที่เกิดให้เกิดโลกร้อนเหรอครับผมว่ามันมาจากการที่ มันต้องเกิดเรื่องบ้าๆบอๆครับเช่นการที่เอริกเทนฮากโดนปลดจนแฟนแมนยูไม่สงบครับจนก่อความวุ่นวายไม่ก็เกิดเรื่องแบบอย่างเช่นภูเขาไฟระเบิดอะครับ
ครับ แล้วก็สัมภาษณ์กันเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวจะส่งกลับไปที่ห้องส่งครับ
ต้องขอขอบคุณนักข่าวโจจาจะมากเลยนะครับผม แต่ตอนนี้ครับไม่น่าเชื่อนะครับว่าเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาได้มีข่าวมาว่านักวิจัยจากบริษัทนีก้านะครับได้ค้นพบถึงสาเหตุที่แท้จริงของเหตุการณ์นี้นะครับ ขอเชิญตัดไปที่คุณนักวิจัยได้เลยครับผม
สวัสดีครับ ผมดรธนธรรมสุดหล่อจากบริษัทนีก้าครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายว่าทำไมอุณหภูมิของโลกถึงสูงขึ้นนะครับ มันเป็นเพราะว่าโลกของเราเนี่ยเกิดการเสียสมดุลของพลังงานโลก ซึ่งเรียกว่ากระบวนการ radiative forcing ครับ มันเกิดจากการกระทำของมนุษย์ที่ปล่อยก๊าซเรือนกระจก หรือว่าสารจำพวก ozone degrading substance มากเกินไปครับทำให้ รังสีที่ดวงอาทิตย์แผ่มายังโลกเนี่ยครับ ถูกสะท้อนกลับน้อยลงทำให้เกิดการเสียสมดุลของพลังงานโลก นั่นก็คือการสะท้อนกลับน้อยกว่าการดูดซับครับทำให้โลกของเรามีอุณหภูมิที่สูงขึ้น โดยปกติแล้วโลกของเราเนี่ยครับ จะรักษาสมดุลของพลังงานโลก โดยจะมีการดูดกลับรังสี แล้วก็สะท้อนรังสีกลับไปยังดวงอาทิตย์เนี่ยครับในปริมาณที่เท่าๆกันทำให้โลกของเรามีอุณหภูมิที่คงที่ แต่เมื่อโลกของเรามันเสียสมดุลนะครับ การสะท้อนกลับที่น้อยกว่าการดูดกลับเข้ามาเนี่ย มันจะทำให้ โลกของเรามีอุณหภูมิที่สูงขึ้นเรื่อยๆครับ
ขอขอบคุณนักวิจัยมากครับ และสำหรับวันนี้แจ๊ะแซะทุกความจริงขอลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ